ประวัตินายวิรัต คำใจใส่ นายวิรัต คำใจใส่ เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายคำ คำใจใส่ และนางใส คำใจใส่ นายวิรัต คำใจใส่ เป็นบุตรคนที่สี่ ในบรรดาพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน เจ็ด คน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านท่ารั้ว ดอนชัยประชานุกูล อำเภอดอยสะเก็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านป่าเศร้า อำเภอดอยสะเก็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนศิวิไลวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ประกาศนียบัตรประถมศึกษา วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต การบริหารโรงเรียน วิทยาลัยครูลำปาง จังหวัดลำปาง ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เริ่มรับราชการครู ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ อำเภอเชียงดาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ อำเภอเชียงดาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านกองลมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านดง อำเภอดอยสะเก็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ระดับหก โรงเรียนบ้านสันทราย อำเภอดอยสะเก็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านสันทราย อำเภอดอยสะเก็ดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านแม่คือ อำเภอดอยสะเก็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปด โรงเรียนบ้านแม่คือ อำเภอดอยสะเก็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตลาดขี้เหล็ก อำเภอดอยสะเก็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ครอบครัว สมรสกับนางเพียรสิริ โพธา ซึ่งประกอบอาชีพข้าราชการครู มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นายธนดล คำใจใส่ ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว แพทย์หญิงจงกลณี คำใจใส่ รับราชการ สังกัด สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โรงพยาบาลแม่จัน จังหวัดเชียงราย ความสำเร็จ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ของสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งความภูมิใจ หนึ่ง สร้างอาคารอนุบาล โรงเรียนบ้านสันทราย มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท โดยไม่ใช้งบประมาณราชการ สอง สร้างอาคารแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้า ทับ สองเก้าสอง ชั้น แปด ห้องเรียน ณ โรงเรียนบ้านแม่คือ มูลค่า สองล้านห้าแสน บาท โดยไม่ใช้งบประมาณราชการ สาม เป็นผู้อำนวยการค่ายลูกเสือดอยสะเก็ด ทำการปรับปรุงค่ายลูกเสือดอยสะเก็ด และเปิดบริการคณะลูกเสือจากโรงเรียนต่างๆ มาใช้บริการปีละไม่น้อยกว่า สี่สิบ ค่าย สี่ โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพเยาวชน ได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนดำเนินการโครงการดีเด่น ในโครงการหนึ่งห้องเรียน หนึ่งนวัตกรรม สืบสานนาฏศิลป์ไทยสายใยแห่งการเรียนรู้ ห้า โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำโรงเรียนสุจริตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลระดับชาติ จากการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันศาสตร์คณิตในชีวิตประจำวัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ณ เมืองทองธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลระดับชาติ สองเหรียญทองคือ หนึ่ง เหรียญทองการแข่งขันเล่านิทานระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง เหรียญทองการแข่งขันรำไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลระดับชาติ สองรางวัลคือหนึ่งเหรียญทองการแข่งขันรำไทย
เพียงสัญญา จะ รักดีก็สุขใจ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
เพียงสัญญา ดีก็สุข
สอง เหรียญทองการแข่งขันเล่านิทาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย